เรเข้ามาจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรปลาร้าบอง เมนูน้ำพริกที่เอาใจใส่ปลาร้า วันนี้ทำเป็นแบบสุกเพื่อความสะอาดและก็ความปลอดภัย ทานกับหมูทอดแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆดีมากเลยค่ะ พร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยสู เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เดียนจะหั่นข่าสองท่อน โดยใช้เป็นข่าแก่ค่ะ หั่นให้เป็นแว่นจนหมดได้เลยค่ะ เตรียมไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเดียนจะหั่นตะไคร้ค่ะ วันนี้ใช้หกต้น หั่นเป็นแว่นเช่นเดียวกัน หั่นแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อกันที่ใบมะกรูดค่ะ นำทั้งหมดมาม้วน จากนั้นตัดส่วนก้านออก แล้วก็หั่นซอยให้เป็นเส้น จากนั้นนำไปพักไว้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือปลาร้าของเราค่ะ วันนี้ใช้เป็นตอนๆเลยจ้า โดยเราจะนำมาสับให้ละเอียด ให้เลือกขนาดตัวกลางๆค่ะ ไม่ใหญ่มาก กลางจะไม่ค่อยมี สับสักครู่ให้ละเอียดดี เรียบร้อยแล้วเราจะคั่วเครื่องสมุนไพรสำหรับปลาร้าบองกันค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยข่าแก่ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็เปิดเตาใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆคั่วให้เครื่องสมุนไพรเนี่ยส่งกลิ่นหอม ใช้ไฟอ่อนตลอดการคั่วเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้นั่นเอง การคั่วก็เพื่อให้กลิ่นของสมุนไพรหอมขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำพริกของเราไม่แฉะจนเกินไป เรียบร้อยก็นำขึ้นไปพักไว้ค่ะ เริ่มทำปลาร้าบองกันเลยค่ะ นำเครื่องสมุนไพรที่คั่วไว้ลงไปโขลกได้เลยจ้า โขลกไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมพอหยาบและก็เข้ากันดี ตามด้วยปลาร้าที่เราสับไว้ ใส่ลงไปในครกเลยจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก หก ช้อนโต๊ะ พริกป่น หก ช้อนโต๊ะ ผงนัว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สี่ ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หอมมากแม่ ขั้นตอนนี้คือน่ากินจนน้ำลายแตกไปหมดแล้วค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ตักขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปผัดต่อเลยจ้า ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ใช้ไฟอ่อน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ตามด้วยปลาร้าบองที่เราตำไว้ค่ะ ใส่ลงไปในกระทะเรียบร้อยก็ปรับไฟเป็นไฟกลาง ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ปลาร้าของเราสุกดีนะคะ สีจะเข้มขึ้น กลิ่นจะหอมขึ้นค่ะ อยากกินแล้วว่าขั้นตอนนี้น้ำลายแตกแล้วจ้ะ พอสุกดีแล้วปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอย ผัดส่วนผสมอีกรอบให้เข้ากัน จากนั้นปิดเตาแล้วก็พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูปลาร้าบองที่คนอีสานบ้านเฮาก็ชื่นชอบ หรือคนภาคไหนๆได้ลองเป็นต้องติดใจค่ะ เพราะว่าแซ่บมาก จกข้าวเหนียวกับหมูทอดจ้วงลงไปคือเข้ากันสุดๆค่ะ ทำตามเจ๊กันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ